สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่ 16 นะฮะ วันแห่งความหวังของใครหลายๆคนนะครับก็ขอให้สมหวังนะครับ เพราะบางทีมันก็เราก็เหนื่อยแล้วก็ทำงานเราก็เต็มที่กับสิ่งที่เราทำนะบางทีอะไรที่มันฟลุกๆบ้างนะฮะให้มันเป็นรางวัลของชีวิตบ้างเนาะให้มันมาเรื่อยๆก็ดีนะฮะ โอเคนะครับขอให้สมหวังกันนะฮะวันนี้ครับฤกษ์งามยามดีมีนะฮะวันนี้ขอพรเลยครับ ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร ต่อบุปการีนะฮะขอความเมตตาขอความช่วยเหลือนะครับขอคืนดีนะครับใครที่แบบ ทะเลาะเบาะแว้งกับใครอยู่นะฮะอยากเคลียร์ใจก็ได้ครับจริงๆไม่ใช่ว่าเคลียร์ต้องแฟนอย่างเดียวนะครับบางทีเคลียร์กับญาติพี่น้องนะฮะหรือว่าเคลียร์กับเพื่อนก็ได้นะฮะ หรือเคลียร์ใจกับคนที่เคยไม่ถูกกันมานะครับก็มีนะฮะ จริงๆพูดถึงวงเล็บผมนิดนึงนะฮะ คนที่ไม่ถูกกันมาเนี่ย เดี๋ยวก่อน เอาให้มันจบก่อนเดี๋ยวหาว่า เลื่อยเปื่อยอีกแล้วนะฮะ ขอความเมตตาขอความช่วยเหลือนะฮะแล้วก็เรื่องของขอให้ผู้ใหญ่นะครับหรือว่าขอ ชวนแฟนไปเที่ยวก็ได้นะครับหรือว่าเนี้ยจะนัดหมายครับสำคัญก็ได้นะครับรวมถึงเรื่องของการแต่งกายนะครับ เสื้อผ้าใหม่ทำอะไรใหม่ๆนะครับซื้อของที่เราอยากได้มานานนะครับรวมถึงเรื่องของ เข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวครับถ้าอยากจะซื้ออะไรที่แบบพิเศษพิเศษหรือว่าจะนำสิ่งที่เราเพิ่งซื้อมาแล้วก็ใช้ในวันนี้กันนะครับเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายทำสีผมใหม่ทำเล็บทำอะไรก็ได้เข้าสปาเข้าร้านเสริมสวยเข้าคลินิกนะฮะก็ได้ครับเอาตามสะดวกของเรานะฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่แหละก็ประมาณนี้ครับเรื่องของฤกษ์นะฮะ แล้วก็นะครับคุยเจรจาเรื่องสำคัญกับคนสำคัญก็ได้นะโอเคนะครับแล้วก็นะครับเรื่องนี้อ๋อมีนะครับสี่ราศีปากแจ๋วนะฮะเนี่ยให้ดูหน่อยเพราะว่ามันจะมีบางราศีที่ไม่ควรไปต่อกรด้วยแล้วก็คุยด้วยแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากนะฮะเป็นสี่ราศีที่ไม่จำเป็นอย่าไปคุยอย่าไปทะเลาะกับเขานะฮะเพราะว่าเหตุผลเยอะนะครับแล้วก็สู้ไม่ถอยด้วยนะครับ คุยอะไรบางทีเขาเรียกโอ้โหแบบบางคนเด็กข้างๆก็คูนะเถียงด้วยก็เหนื่อยนะครับ หรือว่าเหตุผลเยอะนะครับคุยแล้ว ยกแม่น้ำทั้งห้ามายกเหตุผลยกตำรานู่นตำรานี่มาครับไม่ใช่ว่าไม่มีเหตุผลนะฮะมีเหตุผลเยอะนะครับก็เลยกลายเป็นเหนื่อยนะฮะนั้นสี่ราศีครับลองไปดูเขามีสีของเราหรือเปล่านะครับหรือว่าของแฟนเราหรือเปล่าครับบางทีใครที่แบบ เลือกแฟนมาสักคนนะฮะถ้าอยู่ในสี่ราศีเนี่ยนะครับคุณก็ทำใจได้เลยถ้าต้องทะเลาะหรือเถียงนะฮะ คุณจะเหนื่อยมากนะครับเขาจะพูดไม่หยุดนะฮะเขาจะหาเหตุผลจนกว่าคุณจะยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะมาดูเลขและสีมงคลนะครับไม่ลืมครับมีดังนี้ฮะ1นะฮะเลข1นะครับ5นะครับ3 7นะครับ1537นะแล้วก็ สีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข6นะฮะ1537นะครับเลขที่ถูกโฉลก แล้วก็ไม่ถูกโฉลกเลข6นะฮะสีที่ถูกโฉลกนี้ดีกว่าครับสีแรกคือสีแดงนะครับสีต่อมาครับที่ใช้ได้ดีนะฮะคือสีส้มนะครับสีต่อมาครับคือสีม่วงนะครับ สีสุดท้ายคือสีชมพูนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะฮะคือสีฟ้านะครับสีเดียวนะครับโอเคนะ เผื่อจะได้แต่ต้องบอกเขาว่าตัวเลขเนี่ยไม่ใช่ เลขลอตเตอรี่นะครับต้องพูดเสมอนะฮะเพราะว่า เราไปใช้สีมงคลเนี่ยมัน cover ครอบคลุมนะครับทุกอย่างในโลกใบนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับเลข ซื้อตั๋วรถไฟซื้อตั๋วเครื่องบินซื้อตั๋วรถโดยสารนะครับหรือว่าเลขบางคนเขาก็ใช้นะฮะแต่ผมก็ใช้นะ เลขที่เกี่ยวกับเรื่องของ ห้องพักนะฮะเพราะว่า แต่ก่อนครับโทษครับอะไรเข้าตาไม่รู้ สงสัยจะกินดินแล้วขนแมว เข้าตา แต่ก่อนเวลาผมไปพักนะครับโรงแรมหรือว่าไปพักที่พักต่างจังหวัดนะครับ ก็มักจะเจออะไรแปลกๆประจำเลยนะไม่รู้มีอะไรดึงดูดนะฮะ ก็อะไรกลางคืนประจำนะครับก็เลยเลือกเลขที่ถูกโฉลกนะฮะเอาให้อย่างน้อยก็สบายใจด้วย ก็ขนาดสวดมนต์แล้วก็ยังเจอนะฮะ ก็ใช้ว่ามันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะใช้เลขที่ คุ้มครองป้องกันเลขที่มันถูกโฉลกกับวันนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็เลยบอกว่าไม่ใช่เลขลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิดนะฮะว่าเลขที่ถูกโฉลกมันคือเลขลอตเตอรี่อย่างเดียวไม่ใช่ครับถ้าใครถูกก็คือบุญกุศลของเพื่อนๆที่สะสมมาแล้ววันนี้ ก็ได้กินบุญนั้นๆนะครับโอเคนะฮะ มา ต่อมาครับในเรื่องของเมื่อสักครู่นี้ที่ถามเพื่อนนะฮะว่าเพื่อนมีไหม แบบ คนที่เราไม่เคยคุยด้วยฮะหรือว่าง่ายๆคือคนรู้จักครับแล้วเคยโกรธกันนะครับ เคยโกรธใครกันด้วยนะฮะและนานที่สุดนะกี่ปีนะครับ เคยโกรธกันแล้วก็ไม่คุยกันเลยนะฮะกี่ปีนะฮะ อาจจะมีแบบบางคนเนาะเพื่อนเราก็ได้นะฮะแบบไม่ถูกกันแล้วก็กลายเป็นแยกย้ายและปัจจุบันก็ไม่เคยเจอกันมาเลยอาจจะมีนะครับเอาแบบคนรู้จักเลยนะฮะเคยไม่ถูกกับใครนะฮะแล้ว กี่ปีนะครับที่ไม่คุยกันนะฮะประมาณนี้นะ กี่ปีเลขหลักหน่วยหลักสิบอะไรเงี้ยนะครับก็ว่ากันไปนะฮะ ก็น่าจะมีนะครับ เมื่อวานพูดถึงเรื่องของ พระพรหมนะฮะแล้วก็ พระนารายณ์นะครับนะครับ ทำให้นึกถึงนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะไป แถวราชประสงค์นะฮะเพราะว่าจะไปไหว้พระพรหมนะครับ ก็มีความรู้สึกอยากไปไหว้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเลยไปเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะข้างบนก็มีนิทรรศการนะฮะสตูดิโอจิบลินะฮะก็คือมันเป็นการ์ตูนของญี่ปุ่นเนาะแล้ว ก็พวกหนังดังๆนะครับเขามาจัดนิทรรศการทำเป็นห้องทำเป็นอะไร สวยงามนะฮะเนี่ยก็จะไปนะครับก็เลยเดี๋ยวจะไปทำให้อะไรให้ครบถ้วนแถวนั้นนะครับประมาณนี้นะฮะทำให้นึกถึงนะครับหรือว่าจะไปไหว้พระพรหมทำให้นึกถึงพระพรหมนะ เพื่อนๆชอบถามมานะฮะว่า พระพรหมนะครับไหว้นะฮะ ก็เรียกว่าขอเรื่องอะไรเนี่ยครับ แล้วก็ต้องไหว้แบบไหนจริงๆเนี่ยพิธีกรรมพิธีการเนี่ยเขามากำหนดที่หลังนะจริงๆแล้วสมัยก่อนเขาก็ไหว้ด้วยจิตด้วยใจนะครับตามปกติเลยฮะไหว้ด้วยจิตด้วยใจส่งจิตส่งใจส่งกระแสบุญนะฮะแล้วพอปีต่อๆมานะครับคือวิวัฒนาการก็ไล่ๆมา กดโดยมีข้าวของเครื่องใช้แล้วก็ปัจจุบันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับใน ต้องธูปกี่ดอกต้องอะไรครับก็กลายเป็นกฎเกณฑ์อะไรใหม่ๆนะครับจริงๆพระพรหมเนี่ย รากฐานเนี่ยมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะฮะหนังสือตำราไตรภูมิพระร่วงหรือเตภูมิกถานะฮะของพระยาลิไทย พระองค์ท่านก็เขียนมานะครับก็มีพระพรหมนะก็เป็นของอินเดียนะครับ ก็เรียกว่าส่งต่อทางวัฒนธรรมมาถึงนะฮะแล้วก็มาถึงไทยนะครับจริงๆศาลพระพรหมนะฮะก่อร่างสร้างนะครับตั้งแต่ปี 2494 นะฮะถ้าใครที่ไม่ทราบตั้งแต่ก่อนนู่นนะครับแล้วก็มาเสร็จปี 2499 นะฮะเพราะว่า จริงๆแล้วตอนสร้างเนี่ยโอ้โหอุปสรรคเยอะมากนะฮะ สมัยก่อนนี่เราเรียกว่า กำลังสร้างเมืองใหม่นะครับกำลังสร้างเมืองใหม่เพราะฉะนั้นเขาก็กะเอา ตำแหน่งนั้นเป็นใจกลางเมืองแห่งสวงสวรรค์แห่งความสุขนะครับก็จะมีสถานที่บันเทิงสถานที่หลายๆแห่งที่ทำให้ดูมีความสุขก็เลยสร้างโรงแรมชื่อโรงแรมเอราวัณซะเลยนะฮะซึ่งเป็นโรงแรมที่ชื่อช้างของพระอินทร์นะ แล้วปรากฏว่าสร้างนะฮะอุปสรรคเยอะนะครับอะไรก็รู้วุ่นวายวุ่นบือนะฮะเดี๋ยวก็มีคนป่วยไม่สบายแล้วก็มีเหตุต่างๆนะครับทุกอย่างเลยไม่สำเร็จสักทีฮะแล้วก็ พลตำรวจเอกนะฮะแหมผมยศลดจะใช้งั้นพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์นะครับก็เลยไป หานะครับ หลวงสุวิชานแพทย์นะฮะซึ่งมีเซนส์มีญาณนะครับแล้วก็เก่งเรื่องโหราศาสตร์นะครับเลยไปให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลวงสุวิชานแพทย์ก็เลยเข้าฌานนะครับเข้าฌานแล้วก็บอกว่าโอ้มันที่แรงนะฮะเพราะฉะนั้นต้องสร้าง พระพรหมนะครับมาตั้งตรงนี้เพราะว่า เล่นใช้ชื่อเอราวัณเป็นช้างพระอินทร์นะฮะหลายคนก็งงนะว่าทำไม ชื่อเอราวัณช้างพระอินทร์ก็น่าจะสร้างพระอินทร์ถูกไหม แต่ว่าบ้านเราแปลกอย่างนะฮะ เรียกว่าเป็นระบบที่แนวความคิดไม่ค่อยเหมือนใครนะครับก็คือถ้าในตำราหรือคัมภีร์นะครับบางคัมภีร์ก็บอกว่า พระพรหมนะฮะอยู่สูงกว่าพระอินทร์นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าจะสร้าง สิ่งที่มา เคลียร์นะครับเอราวัณหรือช้างพระอินทร์นะฮะก็ต้องเอาระบบเขาเรียกว่าเทพชั้นสูงกว่าซะเลยนะฮะมาเคลียร์ก็คือพระพรหมนะครับ ถ้าจะพระอินทร์อย่างเดียวเดี๋ยว เรียกว่าพอๆกันนะฮะเราก็เอาผู้ใหญ่มาเคลียร์เห็นไหมเราชอบใช้ระบบผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองเอาผู้ใหญ่ระบบผู้ใหญ่มาเคลียร์ก็สร้างเป็นพระพรหมนะฮะไว้ตรงนั้นเลยนะครับเนี่ยฮะเพราะฉะนั้น แล้วพอสร้างเสร็จปี 2499 นะฮะในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะก็ถือว่าเป็นวันกำเนิดเกิดนะครับในบริเวณนั้นนะฮะแล้วก็พระพรหมก็หันหน้านะครับ ผ่านพระพักตร์นะฮะทางทิศเหนือนะฉะนั้นถ้าใครที่จะรู้ว่าอ๋อ ด้านหน้านะครับคือหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับเนี่ยคือที่มาที่ไปนะฮะคร่าวๆจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะนะฮะพระพรหมจริงๆสมัยก่อนมี5หน้านะฮะใครอาจจะไม่ทราบเดี๋ยวหลัง เดี๋ยวจะพูดต่อเรื่องนี้ต่อดีกว่านะฮะทำไมพระพรหมถึงมี5หน้านะฮะแล้วก็ขอจนบรรดาเรื่องอะไรอะไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยต่อเนาะเรื่องพระพรหมนะฮะยังไม่จบเลยกำลังสนุกเลยนะครับโอเคนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณ Super Thanks นะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาทุกๆวันนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าผมไม่ได้ดูดวงนะครับรายคนเลยนะครับตอนช่วงนี้พยายามบอกเพราะว่าช่วงนี้เพื่อนๆนะฮะใหม่ๆเข้ามาเยอะมากครับวันหนึ่งโอ้โหเยอะมากครับหลายร้อยเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ได้ทราบโดยทั่วกันเนาะเพราะผมคงไม่ได้มีเวลาเข้าไปตอบหรือว่าเข้าไปใน inbox นะครับเพราะว่า โอ้อ่านไม่ไหวครับอ่านไม่ทันวันหนึ่งหลายร้อย ข้อความนะฮะฉะนั้น 2-3 วันผมไม่ได้เข้าไปทีนี่ตกใจครับอ่านหาเพื่อนๆไม่เจอครับใครที่เขียนทิ้งหรือค้างไว้นะฮะต้องขอประทานอภัยนะครับ โอเคนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีเมษครับพฤษภเมถุนครับเริ่มที่เมษนะฮะวันนี้คนราศีเมษครับเป็นวันที่ดีนะครับในการทำการสำคัญนะครับใครที่แบบตั้งใจอยากทำอะไรหรือว่าอยากไปไหนเป็นพิเศษนะครับไปได้นะใครที่แบบตั้งใจอยากจะ ไปเที่ยวนะครับหรือบางคนอาจจะมีงานสำคัญนะครับบางคนมีธุระนะครับเรื่องแบบ กับครอบครัวหรือกับใครก็ตามนะครับก็คือไอเดียอะไรก็ตามที่เราตั้งใจอยากไปไหนไปได้ครับ สิ่งที่เราจะไปสิ่งที่เราจะทำนะครับ ในวันนี้แนวโน้มสำเร็จนะครับ อุปสรรคมีนะครับวันนี้1นะฮะ เผื่อเวลาด้วยนะครับเพราะว่า อาจจะเจอใครที่แบบ ไม่ค่อยตรงเวลานะครับหรือเราเองนะครับ ระมัดระวังเรื่องของเวลานิดนึงนะครับเผื่อเวลาหน่อยแล้วกันเนาะ และประการต่อมาครับมุมดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการเงินครับช่วงนี้โอ้โหค่าใช้จ่ายเยอะนะ ค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่รู้เข้ามาเต็มไปหมดนะครับ ผมเชื่อว่าคนราศีเมษเนี่ยมีวิธีหรือมีไอเดียนะครับในการที่จะเตรียมการวางแผนเรื่องของเงินทองไว้อยู่แล้วนะครับแต่ข้อดีคือเขาเรียกเป็นดวงที่ฆ่าไม่ตายนะ พยายามทุบ ใครที่พยายามทุบคนราศีเมษนะครับ มันคล้ายๆกับตุ๊กตาล้มลุกนะครับพยายามกดพยายามทุบนะฮะ เราก็จะอาจจะล้มสักแป๊บหนึ่งสุดท้ายก็จะดีดหรือเด้งกลับมานะครับแล้วกลับฟื้นขึ้นมาแล้วก็เด่นแล้วก็มีเรียกว่าความสำเร็จนะครับ ที่ดีทุกครั้งนะครับนั่นแปลว่าใครที่ อยู่ราศีนี้ครับอุปสรรคไม่ต้องกลัว บางคนทำงานแล้วก็กำลังลุ้นหรือว่ามีอุปสรรคอะไรก็ตามบางทีมีปัญหาเรื่องคนนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับแสดงว่าวันนี้จุดเด่นนะครับคือ1ภารกิจสำเร็จ ข้อ2นะครับมันไม่ค่อยราบรื่นแต่ว่าจะสำเร็จข้อ3นะครับค่าใช้จ่ายเยอะค่าใช้จ่ายทั้ง ครอบครัวนะครับค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆนานาเยอะจริงๆคนราศีเมษไม่ใช่เป็นคนที่ใช้เงินส่วนด้วยตัวเองนะครับเยอะนะครับ มันไปใช้กับเรื่องของครอบครัว เรื่องของคนที่เรารัก คนที่เราผูกพันเรื่องของกุศลผลบุญ เรื่องของการ ช่วยเหลือนะฮะ คนรอบข้างนะครับที่เขาเดือดร้อนหรือว่า เรียกว่าทำเพื่อผู้อื่นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมองว่ารายจ่ายเนี่ย มันช็อตไหมไม่ช็อตเพราะว่ามันเหมือนยิ่งทำยิ่งได้สังเกตไหมฮะราศีเมษถ้าเมื่อไหร่ที่ช่วงไหนนะครับ แบบ ประหยัดนะครับโอเคแต่ถ้าแบบงกแล้วก็พยายามเหนียวต่อทุกอย่างครับคือมีแต่ไม่ใช้ไม่จ่ายไม่เลยนะครับ เงินมันเริ่มฝืด แต่ถ้าโอเคช่วยเหลือคนช่วยเหลือคนทั่วไป หรือช่วยเหลือใครตามกำลังของเรานะครับ มันมีเข้ามาไม่หมดนะมันเป็นสิ่งที่ เป็นแบบนี้เสมอนะครับฉะนั้นคนราศีเมษครับช่วงนี้ถ้าแนะนำนะครับหาเวลาสร้างบุญกุศลนะครับบ้างตามกำลังของเราเนาะ แล้วก็เพราะว่ามันจะได้ มีกินมีใช้ในระยะต่อๆไปนะครับ โอเคครับต่อมานะครับเรื่องของความรักนะฮะ ช่วงนี้ดาวความรักเด่น มีดวงเกี่ยวกับคนช่วยเหลือในสมมติว่าคุณแบบ เดือดร้อนไม่ค่อยสบายใจนะครับหรือว่ามีความทุกข์ใจเกี่ยวกับคนที่คุณรักนะครับ แป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวก็เคลียร์ได้หรือว่ามีทางแก้ทางออกวิธีไอเดียเรานะครับมันจะเป็นตัวแก้ปัญหาแล้วก็แนวความคิดเรานะครับ เป็นตัวที่ทำให้เราไม่ทุกข์หรือว่าพ้นความทุกข์เองนะครับ คือ เรียกว่าเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการแก้ปัญหาแล้วก็เก่งในเรื่องของการสร้าง แนวความคิดที่ปกป้องความกังวลของตัวเองครับง่ายๆคือเมื่อไหร่ที่คุณทุกข์เนี่ยเดี๋ยวก็มีวิธีที่จะคิดทำให้โอ้พอละนะครับ ทุกข์จนเบื่อละ สบายใจบ้างดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับฉะนั้นความรักถ้าทั้งโสดทั้งไม่โสดถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามไม่ต้องกลัวเดี๋ยวตัวเราเองครับ ช่วยตัวเองได้นะฮะโอเคนะจริงๆวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบรุนแรงหวือหวานะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างจะสับสนหน่อยแล้วก็การหมุนเงินเยอะหน่อยแล้วก็ มีดวงเกี่ยวกับคนรอบข้างที่เขาเดือดร้อนแล้วเราก็ ไปช่วยตามกำลังของเรานะครับหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ตามมาปรึกษาหารือกับเรานะครับช่วงนี้ก็เยอะหน่อยนะครับ ต่อมาสุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้มีปวดหัวร้อนในเจ็บคอถ้าอยู่ในวัยสวครับอาการจุกเสียดแน่นท้องครับแล้วก็วิงเวียนศีรษะนะครับ เงินทองช่วงนี้ครับระมัดระวังนิดนึงครับคือถ้าค้าขายมันจะตึงๆฝืดๆนิดนึงนะครับพยายามช่วยได้หาวิธีที่จะกระตุ้นยอดขายให้ได้นะครับโอเคต่อมาชาวราศีพฤษภครับ กิจกรรมฮะคนราศีพฤษภเนี่ย
ก็ต้องบอกว่ามันมีดวงเกี่ยวกับ เรื่องของคนนะครับช่วงนี้คุณจะหงุดหงิดกับคนใครที่คุณต้องคุยแล้วก็ติดต่อหรือว่าต้องทำกิจกรรมอะไรด้วยครับช่วงนี้จะสร้างปัญหาให้กับเรานะครับเป็นพิเศษหน่อยบางทีนะต้องบอกว่ามันมีเหตุปัจจัยครับที่ต้องช่วยเหลือใครรอบข้างใครสักคนนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับมันจะตึงๆเรื่องของค่าใช้จ่ายหน่อยนะครับคำว่าตึงก็แปลว่า เหมือนกับรายรับรายจ่ายนะครับมัน เฉียดฉิวกันนะฮะฉะนั้นเราก็จะใช้จ่ายแบบเต็มที่เหมือนเดิมไม่ได้นะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าถ้าค้าขายวันนี้โอเคนะครับวันนี้พอจะขายได้และขายดีเพราะว่าดาวพระจันทร์โคจรอยู่ตำแหน่งการเงินนะครับพอจะหมุนเงินได้เพียงแต่ว่ามันฟุ่มเฟือยได้ยากนะครับสมัยก่อนอาจจะฟุ่มเฟือยได้ดวงอาจจะเด่นกว่านี้แต่ว่าช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ ดาวพฤหัสกับดาวราหูครับโคจรตำแหน่งวินาศนะครับมันเลยทำให้โอกาสที่จะหมุนเงินมันจะตึงๆหน่อยเพราะว่า อยู่ๆรายจ่ายปุบปับฉับพลันอยู่ๆก็มีเหตุให้ต้องหมุนเงินนะครับมันเข้ามาจนทำให้เราไม่ค่อยกล้าฟุ่มเฟือยนะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ถ้าคุณเดือดร้อนเรื่องเงินทองก็จะ หมุนเงินและแก้ปัญหาได้แล้วกันนะครับให้สบายใจได้วันนี้ค่าใช้จ่าย ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวเกี่ยวข้องกับบ้านหรือข้าวของเครื่องใช้บางสิ่งบางอย่างนะครับ แล้วก็ประการต่อมานะถ้าใครที่แบบเดือดร้อนเรื่องของการงานครับบางคนเขาทำงานครับ วันนี้มีโอกาสที่เคลียร์แล้วก็จัดการเรื่องของการงานได้ มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนช่วยเหลือนะครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ดวงคำพูดวาจาเด่นการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายปาซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใช้ปากให้เกิดประโยชน์ใช้ connection ให้เกิดประโยชน์ ใช้ไอเดียปัญญาในการแก้ปัญหาให้เกิดประโยชน์เพราะว่าอุปสรรคต่างๆเดี๋ยวตัวเองจริงๆนะครับ แก้ด้วยตัวเองได้นะฮะไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องใช้ใครเลยนะครับตัวเองนี่แหละนะครับแล้วจริงๆพฤษภไม่ใช้ใครอยู่แล้วแล้วก็ ปากหนักจะขอให้ใครช่วยยากมากนะฮะต้องเดือดร้อนแบบที่สุดจริงๆนะครับถึงจะเอ่ยปากนะฮะโอเคลุยสู้ต่อเรื่องของ ความรักนะครับช่วงนี้มุมดาวความรักคนที่โสดนะครับต้องระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาเตือนเสมอครับเพราะคนที่โสดเนี่ยช่วงนี้มันมีเรื่องล่อแหลมหรือว่าอาจจะมีคนมาชอบหรือว่าช่วงนี้คุยกับใครอยู่ก็ดูสแกนดีๆนะครับ ดูดีๆเพราะว่าอาจจะมีอะไรที่แบบหมกเม็ดหรือว่าไม่ชอบมาพากลเนาะแล้วก็ต่อมาครับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับดาวความรักเด่นนะครับ ดาวคู่ครองคนรักคือดาวอังคาร ช่วงนี้ยังโคจรอยู่คู่กับดวงเรานะครับ นั่นข้อหนึ่งคือแฟนจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวแฟนมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามเพราะว่าช่วงนี้ดาวคู่ครองคนรักคือดาวอังคารเนี่ยโคจรนะครับอยู่ในเรือนของ ดาวอาทิตย์คือเขาเรียกว่าเรือนคู่ศัตรูครับมันแปลว่าแฟนเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกายเวียนศีรษะนะครับหรือปวดหัวในเรื่องของค่าการเงินนะครับแปลว่าคุณต้องรู้อย่างว่าช่วงนี้แฟนคุณมีอะไรที่เป็นคาใจ ไม่สบายใจหรือก็ทุกข์ใจบางอย่าง แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพียงแต่ว่าเราสามารถช่วยเหลือให้กำลังใจเขาได้ก็ ให้หน่อยเนาะช่วงนี้นะครับ คือบางทีมันมีเหตุปัจจัยให้เขาอาจจะไม่อยากพูดอะไรหรือว่าไม่อยากระบาย บางสิ่งบางอย่างให้เราฟังเพราะว่า เดี๋ยวเราก็ทุกข์ตาม เดี๋ยวเราก็กังวลตามอะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะช่วงนี้ให้กำลังใจก็เยอะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ปวดหัวจุกเสียดแน่นท้องท้องผูกท้องเสีย ท่านอยู่ในวัยสวอาการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ช่วงนี้คือวิงเวียนศีรษะนะครับบ้านหมุนและความดันนะครับความดันนี่น่ากลัวนะบางทีมันมาแบบเรา ไม่คาดคิดแล้วเราก็จะ ช็อกแล้วก็น็อกได้นะครับดูแลร่างกายดีๆครับตรวจสุขภาพร่างกายเยอะนะครับต่อมาครับคนราศี เมถุนนะฮะเรื่องของกิจกรรมครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มีเรื่องไม่ค่อยสบายใจนิดนึงนะครับวันนี้ทำกิจกรรมอะไรก็ตามมันจะมีอุปสรรคมีอะไรที่เราไม่ค่อยชอบมาพากลมีอะไรที่ทำให้เราไม่ค่อยสบายใจครับระยะนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของคนจะสร้างปัญหากับเรา ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายช่วงนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับรวมถึงนะครับในช่วงนี้มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ก็ต้องเตือนว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหรือการหมุนเงินครับช่วงนี้จะเยอะเป็นพิเศษนะครับระมัดระวังเรื่องการเงินระมัดระวังเรื่องของการซื้อข้าวของเครื่องใช้ ระวังด้วยของที่มีตำหนินะครับโอเคเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับระยะนี้ดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์ โคจรทับนะครับเมื่อดาวคู่นี้โคจรทับครับมันเป็นดาวนึกออกไหมฮะว่า ดาวอาทิตย์คือความร้อนดาวจันทร์คือความเย็นนะฮะพอดาวคู่นี้มา spark กันปุ๊บสิ่งที่จะเกิดนะครับมันจะมีเรื่อง ร้อนใจนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็จะมีตัวช่วยหรือมีทางแก้ทางออกนะครับแสดงว่าวันนี้มันเป็นวันที่ผสมผสมหน่อยคือ มันไม่ค่อยราบรื่นนักนะครับหรือมีปัญหาอะไรก็ตามแต่ท้ายที่สุดจะมีตัวช่วย มีทั้งแก้ทางออกหรือว่ามีใครที่ทำให้เราหงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายกายใจนะครับแต่ข้อดีคือ มันมีตัวช่วยทำให้เราสบายใจนะครับหรือว่าแก้ปัญหาได้ครับ แสดงว่าวันนี้ไม่ค่อยราบรื่น มีอะไรที่หงุดหงิดทำให้เราไม่ค่อยสบายกายใจ หรือว่าใครมากวนประสาทอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวท้ายที่สุดเราก็จะคุยหรือเคลียร์แล้วก็จัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ดีโอเคนะครับ บางคนถ้าวันนี้อยู่บ้านก็อาจจะมีเรื่องร้อนใจอะไรบ้างก็ขนาดอยู่บ้านยังมีเรื่องร้อนใจ หรือมีเรื่องหงุดหงิดเลยนะฮะโอเคนะวันนี้สงบสติอารมณ์ หนักแน่นเข้าไว้แล้วก็ระยะนี้ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของการหมุนเงินใช้เงินครับ ประการต่อมาครับเรื่องของ วงเล็บนะครับ ความรักนะฮะ ใครที่โสดนี่ ช่วงนี้ดวงเด่นนะฮะเสน่ห์แรง ดาวอาทิตย์และจันทร์โคจรทับเนี่ย บางทีถ้าใครที่แบบโสดแล้วมันจะมีเป็นวันของความขี้เหงา มันจะเหงานะครับก็สบายมันจะเหมือนกับเหมือนพระเอกในเอกมิวสิกนะครับมันจะดูเหงามาจูเบื่อเซ็งๆนะครับฉะนั้นวันนี้ระวังอารมณ์แปรปรวนอยู่คนเดียวระวังความคิดอยู่กับมิตรระวังปากฉะนั้นช่วงนี้เวลาอยู่กับใครนะฮะก็ต้องระวังวาจาด้วยนะครับแต่อยู่คนเดียวอันนี้อันตราย คือ มันจะรู้สึกฟุ้งซ่านนะครับฉะนั้นดาวความรักในช่วงนี้ครับพระเตือนนะฮะ ช่วงนี้ถ้าคุณอยากคุยกับใครโอเคคุยได้นะครับไม่เสียหายแล้วก็ถ้าอยากมีคู่ช่วงนี้ก็คุยกับคนที่คุณชอบนะครับแต่ถ้าไม่มีคู่นะครับช่วงนี้พยายามอย่าอยู่คนเดียวเดี๋ยวมันจะมีเหตุให้อารมณ์แล้วก็คิดมากแล้วก็ฟุ้งซ่านได้นะฮะหรือถ้าอยู่คนเดียวคุณต้องหาวิธีที่ทำให้ดูยุ่งยุ่งวุ่นวาย จัดบ้านทำอะไรนะครับหรือว่ายุ่งยุ่งกับอะไรก็ตามดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์นะฮะ นี่แหละจะช่วยได้นะครับในช่วงนี้นะพอเห็นภาพนะครับคือถ้าอยู่คนเดียวแล้วแบบไม่ดูหนังไม่ฟังเพลงไม่ทำอะไรเลยเนี่ยโอ้โหเราจะคิดแบบฟุ้งซ่านนะครับ มันมีมุมดาวทั้งอาทิตย์ทั้งจันทร์นะครับแล้วก็ระยะนะครับมีอะไรให้ทั้งคิดบางทีมากกว่าเรื่องของ ความรักนะครับบางทีมีความกังวลเรื่องครอบครัว หรือเรื่องเงินทองครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามฮะถ้าเป็นไปได้ หาโอกาสหาคนช่วยเหลือหรือหาที่ปรึกษาหรือว่าอยู่กับใครหรือคุยกับใครแล้วมีความสุขก็คุยคนนั้นนะครับคนที่มีคู่แฟนช่วงนี้ดาวความรักเด่นนะฮะ มีโอกาสนะถ้าจะมีปัญหาอะไรก็ตามเขาก็ช่วยเหลือแล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาอะไรต่างๆนานาให้กับเราได้นะครับ มุมดาวคนราศีเมถุนเนี่ยความรักคือได้คู่หรือว่าคู่หรือแฟน ช่วงนี้เป็นเรี่ยวเป็นแรงเป็นตัวช่วยกับเรานะครับ มีอะไรคุยกับเขาแล้วก็ปรึกษาหรือไม่ก็ไปไหนมาไหนต่อกันหรือไปไหนมาไหนด้วยกันก็จะได้นะครับโอเคนะประการต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้มีอาการวิงเวียนศีรษะนะครับ แล้วก็จุกเสียดแน่นท้องท้องผูกท้องเสียท่านอยู่ในวัยสวระวังเจ็บคอร้อนในภูมิแพ้แล้วก็โควิดนะครับ ระมัดระวังนะครับออกไปข้างนอกระมัดระวัง อาจจะมี ติดเชื้อมาได้ครับหรือบางทีก็ป่วยไม่สบายนะครับอย่าออกไปข้างนอกนานนะฮะ โอเคครับต่อมา ราศีเมษครับวันนี้บทสรุปครับเสน่ห์ราศีเมษเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีเข้มๆนะฮะ โงเ่เฮงเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมแล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมนะครับ ช่วงนี้ต้องให้แบบดูดีหน่อยนะฮะจะแต่งกายหรือจะไปไหนมาไหนดูเรื่องกลิ่นดูเรื่องอะไรให้มันแบบเสน่ห์แรงดึงดูดช่วงนี้นะครับเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกเด่นมากนะครับ ฉะนั้นต้องช่วงนี้ถ้าจะแต่งก็ให้แบบดูโอเคหรือว่าดูดีในสายตาของเรานะครับโอเคนะอาจจะไม่ต้องเนียบมากแต่อย่างน้อยก็ให้ดูดีมีเสน่ห์นะครับ กิจกรรมวันนี้ครับเป็นวันที่มีการเดินทางระยะสั้น มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวเพราะดาวพระจันทร์โคจรเรือนภพสหชะดาวจันทร์มาจากเรือนภพพันธุ เพราะฉะนั้นก็จะมีเหตุการณ์ไปไหนกับแฟนกับครอบครัวกับคนที่รักนะฮะ ก็ได้เนาะแล้วก็อย่างครับในช่วงนี้ มันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหมุนเงินเยอะ ใช้เงินเยอะแต่ข้อดีคือคุณก็สามารถจะแก้ปัญหาการเงินได้สิ่งสำคัญครับในช่วงนี้ครับมุมดาวถ้าใครที่แบบ เดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจมันมีตัวช่วยนะฮะหรือมีทางแก้ทางออกเสมอ ข้อดีคือฆ่าไม่ตายของราศีเมษที่แปลกมากนะฮะบอกเสมอว่า ใครก็กดคุณไม่ลงนอกจากตัวเราเองที่จะยอมแพ้แล้วก็ตัวเราเองที่จะสร้างเรื่องของเรานะฮะ แต่ถ้าใครที่จะมาเล่นงานเราหรือว่าจะทำร้ายเราหรือทำอะไรให้เราแบบชีวิตย่ำแย่ไปไหนไม่ได้ไปหรือว่าไม่มีนะฮะไม่ต้องกลัว อาจจะทำให้เราแบบเหนื่อยใจได้แต่ว่าทำร้ายเรานะครับทำให้เราชีวิตเราหม่นหมองไม่ได้เพราะว่า เมษเนี่ยมันเหมือนกับ พวกเมล็ดพืชที่รอวันโตอย่างนี้นะครับมันจะเหวี่ยงไปที่ดินแข็งดินแห้งนะฮะแค่ไหนแป๊บเดี๋ยวหาวิธีโตอยู่ได้นะครับนี่คือจุดเด่นนะคือฆ่าไม่ตายนะครับดังนั้นช่วงนี้อุปสรรคใดก็ตามไม่ต้องกลัว เดี๋ยวก็เคลียร์ได้วันนี้อยากทำอะไรรีบทำซะนะครับโอเคต่อมาชาวราศีพฤษภครับ เสน่ห์พฤษภเสื้อผ้าสีสันสว่างสดใสใบหน้าวันนี้แต่งหน้าอ่อนๆนะครับดวงตามีพลังกิจกรรมวันนี้ราศีพฤษภเป็นวันที่ดีในเรื่องของการเงินการจัดการเรื่องสำคัญการเดินทางปลอดภัย ช่วงนี้มีคนกวนประสาททำให้เราอารมณ์หงุดหงิดบ้างเล็กน้อย แล้วก็ช่วงนี้นะครับมันมีดวงต้องบอกได้ว่าระยะนี้ถ้าใครที่อยู่ราศีนี้ครับมันมีดวงแบบค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ อะไรที่ยังไม่จำเป็นคุณเบรกไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าหารายได้พิเศษควรหารายได้พิเศษนะครับ ระยะนี้มีโอกาสที่จะได้เจอได้พบคนที่เราอยากเจอนะครับแล้วก็ระยะนี้ครับดาวพระเกตุโคจรตำแหน่ง ในเรือนภพเรียกสาชะก็อาจจะมีเรื่องของการพบเจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานได้เดินทางไปที่ที่เราอยากไปแล้วก็ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและรถค่อนข้างสูงขึ้นนะครับก็ safe ๆนิดนึงแล้วกันเนาะโอเคครับสุดท้ายคนราศี เมถุนฮะเสน่ห์เมถุนเสื้อผ้าวันนี้ เน้นสีเข้มๆนะครับ โงเ่เฮงใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาปากแล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมนะครับตาปากใบหน้าเกลี้ยงเนียนล้างหน้าสะอาดนะครับแต่งหน้าอ่อนๆนะฮะกิจกรรมวันนี้ภารกิจครับต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ ดวงจะเหนื่อยหน่อยนะครับในเรื่องของการเดินทางการทำงานหรือทำอะไรก็ตามวันนี้จะขลุกขลักเล็กน้อย แต่ว่าเดี๋ยวก็ค่อยๆแก้ปัญหาได้วันนี้อารมณ์แปรปรวน ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัวนะผมมองครับคนราศีเมถุนนะครับมันเป็นช่วงที่ดวงเกี่ยวกับเรื่องของ การช่วยเหลือใครนะครับช่วงนี้ช่วยเหลือได้แล้วก็ช่วงนี้มันจะมีคนมาขอความช่วยเหลือด้วยนะครับและที่สำคัญอย่างครับในช่วงนี้ครับคนราศีเมถุนนะฮะดวงปากดี คุณจะแบบอยากให้อะไรที่มันสำเร็จคุณคุยด้วยตัวเองนะครับอันนี้ต้องวงเล็บเขาเรียกวงเล็บไว้เลยนะ ทำอะไรด้วยตัวเองสำเร็จอัตตาหิอัตโนโถตนเป็นที่พึ่งของตัวเองนะครับสำเร็จใช้ว่าวานใครไม่ได้แสดงว่าเคล็ดลับในช่วงวันนี้หรือว่าช่วงนี้นะครับ ทำอะไรก็ให้ทำด้วยตัวเองหรือคุยด้วยตัวเองนะครับ จะสำเร็จนะฮะ แต่ถ้าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยดาวพระเกตุอยู่ตำแหน่งการเงินแต่สุดท้ายถ้าจะไม่ต้องหาเงินจะมีเงินเข้ามาทันเวลานะครับ ช่วงนี้เดินทางบ่อยหน่อยแล้วก็ หงุดหงิดกับปากหรือว่าคำพูดวาจาของใครบางคนนะครับช่วงนี้ใจเย็นๆแล้วกันนะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ติดตามครับท่านที่ฟังคลิปกลางคืนก็หลับฝันดีนะฮะ แล้วก็ขอให้นอนหลับพักผ่อนให้ชื่นใจสบายใจและขอให้มีเงินทองเข้ามาครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ